Horo Hiso.
วันนี้เราก็มาเปิดตัวงาน Disney Magical Star at Central World นะครับ
ค่ะ
เราจำลองดิสนีย์แลนด์ยกดิสนีย์แลนด์มาไว้ที่หน้า Centralworld นะครับ ก็เป็นครั้งแรกในในแต่ว่าในโลกก็ได้นะฮะ ที่ดิสนีย์เนี่ยเอา character ตัวสำคัญสำคัญหลาย ๆ ตัวเนี่ยมารวมไว้ในที่เดียวกัน แล้วมันมิตเป็นซุ้มปราสาทดิสนีย์หน้า Centralworld นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ตอบโจทย์ของแฟนดิสนีย์ทุก generation นะฮะ ตั้งแต่เจ้าหญิงนะฮะ มาซูโทเปียที่เพิ่งเปิดใหม่ มี Stitch นะฮะ มี Toy Story นะฮะ แล้วก็มีตัวละครมิกกี้มินนี่อยู่ด้วยนะฮะ ที่เป็น house ต่างๆเนี่ย ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะฮะ ให้มาเรายกดิสนีย์แลนด์มาไว้ที่หน้า Centralworld แล้ว ตอนนี้นะฮะท่านที่ไม่มีโอกาสที่จะเดินทางไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ต่างประเทศก็ให้มาที่ Centralworld จัดวันถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมครับ
ก็ปีใหม่นี้นะคะ จริงๆเราผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันเยอะมากๆสำหรับคนไทยในปีที่ผ่านมาค่ะ ก็ปีใหม่แล้วอยากให้มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะสำหรับคนไทยทุกๆคน แล้วก็รวมไปถึงคนไทยต่างแดนด้วยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงสำคัญมากๆทั้งสุขภาพทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่กำลังทำอยู่ค่ะสำหรับทุกคนเลย Happy New Year ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็ก็วันนี้เป็นงานซึ่งเราทางชลาชลเนี่ย X กับเอ่อ Product Shiseido นะครับภายใต้เอ่อ Schwarzkopf เอ่อประเทศไทยนะครับ ก็เป็น Product ที่สำหรับเป็น Hair Care Product ที่ลูกค้าเป็นเกี่ยวกับ Organic แล้วก็ดูแลเส้นผมล้ำลึกมากนะครับ เป็น Exclusive Product ทีนั้นชลาชลก็ถูกรับเลือกให้เป็นเอ่อ X กับเอ่อ Product ตัวนี้นะครับของ Shiseido เนี่ยก็เลยทำให้เราต้องมีการเอ่อโปรโมทนิดหน่อยว่าเราเราได้นำมาบริการให้กับลูกค้าครับ ก็ฝากนะครับ เพราะว่าชลาชลก็อยู่คู่คนไทยสังคมไทยมาเกือบ สี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็เราอยู่ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ ตลอดเวลานะครับ ก็ก็เอ่อฝากทุกท่านนะครับสาขาชลาชลเนี่ย เอ่อมีทั้งหมด สิบ สาขาในกรุงเทพนะครับ ก็ฝากเรียนเชิญนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ต๋อม
สวัสดีค่ะ
อ่า ปกติพี่ต๋อมชอบทำทรีทเมนต์ไหมคะ
ปกติเนี่ยไม่ไม่ค่อยทำเท่าไหร่เวลาอยู่ลอนดอนเพราะอากาศมันหนาวแต่เวลามาตรงเนี้ยจะทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า มันถูกฤดูกาลที่จะทำมากกว่า
ค่ะ
อากาศหนาวแล้วปิดร่างเราไม่ค่อยทำอะไรให้เห็นเท่าไหร่
ค่ะให้พี่ต๋อมเอ่อบอกนิดนึงว่าทำไมต้องเป็นชลาชลคะการทำทรีทเมนต์
ทรีทเมนต์ชลาชลนี่คล้ายๆกับชลาชลของเขาเนี่ยคือเป็น signature ของสมศักดิ์ชลาชลอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเขาทำอะไรออกมาเนี่ย goodwill เขาจะไม่สามารถที่จะทำของไม่ดีออกมาได้เพราะชื่อเสียงของเขาเอง reputation ของเขา ฉะนั้นตรงนี้เชื่อเขา
แม่โอนะคะ ธนพรเวชสุภาพรค่ะ
ค่ะแม่โอการดูแลเส้นผมสำหรับแม่โอเนี่ยเป็นแบบไหนบ้างคะ
โอ้ยดูแลทุกวันนะคะเพราะเราเราทำผมทุกวันใช่ไหมแล้วเราผมเราทำสีผมดัด
ค่ะ
มันก็ต้องดูแลพิเศษค่ะจะเราจะใช้อะไรมันก็ต้องเลือกนิดหนึ่งใช่ไหมคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีที่ปรึกษาที่ดีพี่สมศักดิ์เราก็ปรึกษาตลอดผมเราจะต้องทำแบบไหนทรงไหนสีไหนฝีมือเขาดีอยู่แล้วนะคะชลาชลก็อวยพรให้เขาเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นไปนะคะมีสาขาอีกเยอะๆค่ะ
ค่ะ อืม
เบื้องต้นเลยก็ต้องสระก่อนฮะ
อ่า
สระให้สะอาดก่อนไม่ไม่ไม่ปล่อยคือผมจะสระผมทุกวันด้วยความที่เป็นเป็นผู้ชายนะเราต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นผู้ชายเพราะเราเคยไว้ผมยาวถ้าผมยาวก็จะแบบสองวันครั้งอะไรเงี้ยแต่พอดีผมสั้นมันก็ก็
แน่นอนเลยอันนั้น ค่ะ ค่ะ อืม
ใช้เวลาเป่าแห้ง น้อยลง
ค่ะ
สองคือวิธีการได ไดเนี่ยส่วนใหญ่คนจะชอบใช้ไดร้อนมากๆซึ่งจริงๆแล้วไดร้อนมันจะทำให้ผมแห้ง
อืม อ๋อค่ะ
ไดร้อนจัดอะครับร้อยเบอร์สองอะมันจะมีไดมันจะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองใช่ป่ะคนใช้เบอร์หนึ่งแล้วเป่าไปเรื่อยๆเป่าไปเรื่อยๆแล้วก็สามก็คือถ้าคนอายุเยอะแล้ว
ค่ะ อืม
ไอ้ไดที่แรงอะ ก็เบามาลงซะ
อ
เพราะเราไม่รู้ว่ารากผมเราแข็งแรงหรือยังไงหรือจะร่วงไหม
ื ม ค่ะ อาๆ
ก็ถนอมมันหน่อยพี่สมศักดิ์เนี่ยรู้จักกันยี่สิบกว่าปีแล้วเราก็รู้ผมเคยสมัยก่อนมาเป็นดาราผมก็เคย
อืม
เหมือนเหมือนก่อนเป็นเป็นดาราแรกๆก็เคยไปเป็นแบบให้เขาตัดเนี่ยแหละ
อ๋อ
ใช่แล้วพอมาพอมาย้ายมาที่นี่จริงๆช่างที่เป็นผู้จัดการที่เนี่ยเป็นช่างผมประจำผมมาสิบกว่าปีแล้ว ผมก็ตัดกับเขามาสิบเป็นสิบปีแล้วที่นี่
อ๋อ
ดูแลเส้นผมสำหรับพี่ง่ายมาก ไม่เกินหนึ่งเดือน
ค่ะ
เราต้องกลับมาที่นี่
อ๋อ
สาขานี้เลยชลาชลพาร์คเวนเจอร์
ค่ะ อ๋อพี่สพี่ชอบสาขานี้
สาขานี้เลยช่างคนโปรดอยู่ที่นี่
อ๋อให้พี่ชินบอกแล้วกันค่ะว่าทำไมการทำผมต้องชลาชลเท่านั้น
โอ้โห เพราะว่าไปที่อื่นแล้วมันไม่เคยได้อย่างใจเลยค่ะ แล้วอย่างที่สำคัญที่สุดเราต้องบอกว่าพี่อมศักดิ์เป็นคนเรียกว่าเปิดกะโหลกเปิดใจให้พี่จริงๆในการที่จะตัดผมได้ผมทรงนี้
<chuckles>
แล้วตั้งแต่ได้ผมทรงนี้มาไม่ใช่แค่พี่อมศักดิ์คนเดียวที่บอกว่าเราตัดแล้วดี ตั้งแต่ตัดมาคือทุกคนบอกว่าดี เพราะว่าพี่สมศักดิ์ดูแลตั้งแต่ว่าทรงหน้าเราบุคลิกเรากะโหลกกะโหลกจริงๆเลยนะของเราตัดผมทรงไหนได้
อืม
แล้วก็เนื้อผมเส้นผมความหนาความบางของผมลักษณะผมรวมไปจนถึงสี ทุกวันนี้ ถ้าเจอหน้าคุณพี่คุณพี่ก็จะบอกนะ ผมดำไป ผมไม่นี่ไปต้องไปล้างสีผมปรับสีผมใหม่ ซึ่งมันคือเทรนด์
อา
ทุกเทรนด์เนี่ยมันต้องถูก develop ที่สำคัญก็คือที่ชลาชลเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ผู้บริหารไปจนถึงผู้จัดการทุกคนเนี่ยได้รับการพัฒนาตลอด มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เทรนด์ใหม่ๆในการดูแลผมตลอดค่ะ ก็เลยต้องเป็นชลาชล
สวัสดีครับกรณ์นะครับประกรณ์เมธาธราทิพย์นะครับ
ค่ะ
กรรมการบริษัท Aesla ครับผม
ค่ะวันนี้ Aesla ทำอะไรคะเนี่ย
วันนี้ Aesla ของเรานะครับก็จัดงานในงานเฉลิมฉลองประจำปีนะครับ Aesla Gala Night ครับเพื่อเป็นการตอบแทนคุณหมอนะครับที่ดูแลเรานะครับแล้วก็ดูแลวงการแพทย์
อืม
aesthetic แห่งประเทศไทยครับ
ค่ะ
จริงๆก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆคือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดเนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของคุณค่านะครับแล้วก็ความน่าเชื่อถือแล้วก็ความปลอดภัยนะครับที่เครื่องมือแพทย์จะส่งให้กับ
ค่ะ
คนไข้นะครับแล้วก็คุณหมอเนี่ยเห็นในสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีในฐานะของคนดำเนินงานเราก็มีความสุขมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ นิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจูลี่นะคะ เป็นเอ่อ board director ค่ะของบริษัท Aesla ค่ะ
วันนี้ทำอะไรเอ่ย Aesla
วันนี้เป็นงานประจำปีของ Aesla ค่ะ ก็คือ Aesla Gala ค่ะ ที่เราจัดแบบเป็นประจำทุกปี แต่ปีนี้ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม ก็คือมีการเชิญคุณหมอเนี่ยทั่วประเทศไทยที่เป็นลูกค้าของ Aesla นะคะ เข้ามาที่งานเนี่ยประมาณ สามร้อย ท่านค่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าค่ะ ที่ช่วยทำให้บริษัท Aesla ของเราเนี่ยเติบโต ทุกๆปีเลยค่ะ ทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยแน่นอนเลยเครื่องยกกระชับมาแรงเหมือนเดิม เพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบหน้าเรียวใช่ไหมคะ แล้วก็คิดว่าปีหน้าเนี่ยเทคโนโลยีเรื่องเกี่ยวกับความเย็นต้องมาแน่นอนค่ะงั้นฝากติดตามเทคโนโลยีเกี่ยวกับความเย็นของ Aesla ด้วยนะคะ